ทุกคนรู้ดีว่าการทำสมาธิเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ แต่หลายๆคนมักจะอ้างว่าไม่มีเวลา เพราะในแต่ละวันมีภารกิจที่จะต้องทำมากมาย วันนี้เรามีวิธีฝึกสมาธิสำหรับคนไม่มีเวลามาฝาก คือเราไม่ต้องแบ่งเวลาเอาไว้ต่างหากสำหรับการทำสมาธิ นั่นก็คือการฝึกสมาธิในเวลานอน การฝึกสมาธิในเวลานอนสามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ หลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ให้กราบพระสามหน เมื่อล้มตัวลงนอน ก็ให้กำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมกับบริกรรมคำว่าพุทโธ ในขณะที่หายใจเข้าให้บริกรรมว่าพุท ในขณะที่หายใจออกให้บริกรรมว่าโธ พุทโธ พุทโธ พุทโธไปจนกว่าจะหลับ เมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นกลางดึก ก็ให้กำหนดลมหายใจพร้อมกับบริกรรมว่าพุทโธ พุทโธต่ออีก หรือเมื่อเราลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ เมื่อกลับมานอนต่อ ก็ให้กำหนดลมหายใจ แล้วก็บริกรรมคำว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ การฝึกสมาธิในอิริยาบถนอน ก็คล้ายๆกันกับการฝึกสมาธิในอิริยาบถอื่นๆ เพียงแต่ว่าปรับเปลี่ยนอิริยาบถจากการนั่งหรือเดินหรือยืนมาเป็นการนอน เมื่อเรารู้สึกตัวตื่นตอนเช้าก็อย่าเพิ่งลุกทันที ให้กำหนดลมหายใจพร้อมกับบริกรรมว่าพุทโธพุทโธสักประมาณหนึ่งนาที แล้วค่อยลุกไปทำภารกิจประจำวัน พูดง่ายๆก็คือ เราก็ทำเหมือนเรานั่งสมาธินั่นแหละ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากการนั่งเป็นการนอน ทำอยู่อย่างนี้เรื่อยไปจนกว่าจะหลับ ถ้าหากเรานอนและหลับไปพร้อมความคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ภาษาพระเรียกว่านอนไม่เป็น เป็นการนอนทิ้งนอนขว้าง แต่ถ้าหากเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนของเรา ให้เป็นการนอนแล้วก็หลับไปด้วยสมาธิ การนอนของเราก็จะเป็นการนอนที่ได้บุญได้กุศล นอกจากนี้การฝึกสมาธิในอิริยาบถนอนยังจะเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่จิตใจของเรา เราจะไม่มีปัญหาการนอนไม่หลับ และจะไม่เป็นโรคซึมเศร้า มากกว่านั้น การฝึกสมาธิในอิริยาบถนอน ก็จะเป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิขั้นสูงต่อไป